สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corolla EE 101 ทะเบียนกไก่จจาน867 อุทัยธานีนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1995 นะครับ สียังสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตีให้แค่ 60-70% พอนะครับ มีถลอกตรงแก้มหลังที่เห็นนี่นะครับ แล้วก็ตรงประตูคนขับนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีขับใช้งานได้นะครับ คันนี้ได้ล้อแม็ก Rpf-1 ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาษีก่อนนะครับ ภาษี 2566 เดือนมกรานะครับ ต่อได้โอนได้นะครับ รถซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ล้อแม็ก Rpf-1 นะครับ ใส่เข้ากันดีครับเหมาะดี เกียร์ออโต้พวงมาลัย power พวงมาลัยแต่งนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง 4 บานนะครับ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เบาะหลังเดิมนะครับ มีค้ำหลังแบบนี้นะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะครับ แบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็น 4E 1300 cc นะครับ ขับทดสอบทางไกลมาจากตากฟ้านครสวรรค์นะครับคันนี้ไปลองขับขี่กันดูนะครับ แอร์หนาวนะครับ วิทยุไม่ได้ลองนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถขับใช้งานได้นะครับ ยังวิ่งทำความเร็วได้ดีนะครับ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นไม่ครบนะครับ ราคา 23,500 บาทต้องมีไปเก็บบ้างอยู่แล้วครับ เรื่องปกตินะครับ ราคานี้ได้รถสภาพนี้ทรงนี้ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ อย่าคาดหวังว่าจะ perfect นะครับ รถคันนี้เป็นรถราคา 23,500 บาท แต่รถยังขับใช้งานได้นะครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้นะครับทำความเร็ววิ่งเป็นร้อยได้นะครับ เดินทางไกลได้นะครับ น้ำไม่ดันฟันไม่เหยินนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยเหยียบกับระเบิดมานะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับลืมบอกไปนิดนึงครับ คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษี 2566 แอร์หนาวนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ แอร์หนาวมากนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ